โปรดระวัง เสียงคำรามในป่าลึกอาจไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดา นี่คือเสือสมิง ค่ำคืนนั้นในป่าห้วยลึก เงียบสงัดจนผิดปกติ แม้กระทั่งเสียงจักจั่นก็ยังไม่มี มีนา ปอน และอาร์ต ตั้งแคมป์กันกลางป่าลึก ที่ชาวบ้านร่ำลือว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขาที่หวงถิ่น แต่พวกเขากลับหัวเราะใส่คำเตือนเหล่านั้น พลางก่อกองไฟผิง เพื่อคลายความหนาวเย็นเยือกที่กัดกินเข้ามาถึงกระดูก คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ ทว่าในคืนที่สอง ความรู้สึกบางอย่างเริ่มเปลี่ยนไป รอบเต็นท์เหมือนมีอะไรบางอย่างเดินวนไปมา เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังกรอบแกรบเป็นระยะ บางทีก็เหมือนเสียงคนถอนหายใจยาวๆ อาร์ตซึ่งเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสาง พยายามบอกว่าคงเป็นสัตว์ป่าทั่วไป แต่มีนาเริ่มรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง ส่วนปอนบอกว่าได้ยินเสียงคนกระซิบเรียกชื่อตัวเองเบาๆ แว่วมาจากพุ่มไม้ข้างเต็นท์ พอรุ่งเช้า พวกเขาพบรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่แค่รอยเสือ แต่มีลักษณะผสมผสานกับรอยเท้าคนอยู่รอบเต็นท์ อาร์ตยังคงยืนยันว่าไม่มีอะไร แต่เมื่อตกกลางคืนอีกครั้ง เสียงคำรามก้องป่าก็ดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงเสือทั่วไปที่เคยได้ยิน มันแฝงไปด้วยความอำมหิตและสติปัญญาบางอย่าง คล้ายเสียงหัวเราะเยาะที่ซ่อนอยู่ในลำคอ จากนั้นเสียงกระซิบเรียกชื่อของปอนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ขึ้นกว่าเดิมมาก อาร์ตเริ่มหน้าซีดเพือด ส่วนปอนตัวสั่นงันงก มีนาเห็นเงาร่างมหึมาเดินผ่านไปหลังต้นไม้ใหญ่ เสียงคำรามนั้นดังขึ้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเหมือนอยู่หน้าเต็นท์ พลังงานบางอย่างกดทับจนหายใจติดขัด พวกเขาไม่ได้หลับเลยตลอดทั้งคืน เมื่อแสงแรกของวันสาดส่อง เสียงทั้งหมดก็เงียบสงัดลงทันที พวกเขารีบเก็บข้าวของแล้ววิ่งออกจากป่าโดยไม่คิดชีวิต ไม่เหลียวหลังกลับไปอีกเลย แต่บางคืน มีนาก็ยังได้ยินเสียงเรียกชื่อเธอเบาๆ แว่วมาตามลม แล้วรอยยิ้มเย็นเยือกของสิ่งที่เฝ้ารออยู่ในป่าลึกนั้น ก็ยังคงตามหลอกหลอน มันไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดา แต่มันคือเสือสมิงที่ยังคงวนเวียนอยู่ในป่านั้น